น้องหิวน้ำ ขอกินน้ำหน่อยนะ น้องมูหลานขอกินน้ำหน่อย ฮะ อ่ะพี่อาดัมมั่ง อ่ะน้องมูหลานมั่ง อ่ะพี่อาดัมกินมั่ง อาดัม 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 ให้น้องมูหลานกินมั่ง พี่อาดัมให้น้องมูหลานกินมั่ง ให้น้องกินน้ำหน่อย น้องขอกินน้ำหน่อย น้องขอกินน้ำหน่อยนะ ขอกินน้ำหน่อยนะ ขอกินน้ำหน่อยนะ ขอน้ำพี่อาดัมกินหน่อยนะ มูหลานกินหน่อยได้ไหม มูหลานกินน้ำหน่อยได้ไหม ป๊าป๊าคำมา อุ้ยป๊าป๊าคำมาอุ้ยอุ้ยป๊าป๊าคำมา อุ้ยอุ้ยป๊าป๊าคำมา อุ้ยป๊าป๊าคำมา โอ้ดีใจดีใจป๊าป๊าคำมา อืม มูหลานป๊าป๊าคำมา อุ้ยป๊าป๊าคำมามูหลาน เฮ้ยละป๊าป๊าคำมา อุ้ยป๊าป๊ามา มูหลานป๊าป๊ามา ป๊าป๊าคำมามูหลานอุ้ยโกทินป๊าป๊ามูหลานโกทินป๊าป๊า อืมป๊าป๊าคำมามูหลานจ้ะ อุ้ยป๊าป๊าคำมา
Og han skjømte seg, ja.
อุ้ยป๊าป๊าคำมาอาดัมอุ้ยป๊าป๊าคำมา
Hei.
อุ้ยดีใจดีใจป๊าป๊าคำ มา
Hei, hei, hei.
อุ้ยดีใจป๊าป๊าคำมา
Hei, hei, hei.
โอ้ดีใจป๊าป๊าคำมา โอ้ดีใจมากโอ้ดีใจมาก
Oi. Bandit.
วันนี้พาหมามาเที่ยวที่บึง บึงใหญ่ ประเทศนี้เขาเรียกทะเลสาบอะเนาะ ใหญ่เข้ากล้องไม่หมดเลย ทะเลสาบ นึกว่าจะไม่มีคนมาเดินจะได้ปล่อยหมาเดินมีคนมา
Ja.
นู่นคน
Ja. Ja, den er grei. På fredagen, det, ikke sant? Ja, og så tar jeg min egentlige skiftgjeld først.
เขาจะทำทางเดินไว้ รอบทะเลสาบ เดินเดินไปแล้วก็หยุดรอมาม่ากับป๊าป๊าทางทำติดริมทะเล เลยก็ไม่ได้ทำขึ้นมาข้างบน บอกว่าทางเรียบว่ะ ทางขึ้นเขาลงเขาเหมือนกันแหละ นั่นอะไร นี่ทะลุแล้ว ทะลุแล้ว มาลู่ตรงนี้แล้ว ทีนี้เป็นริมชายอ้าสวย สวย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 โอ้วิวสวย ทะเลสาบสีครามก็ลิบเดินรอบนี้ โกรุนเฮเลออูมังอาทีมาปะปะ
Eh, jeg bruker en time.
โอ้ยายบุกาทูทีมา
Ja, kanskje. Men det er tung, vi jeg rekker vi rekker ikke det i dag, og det var ikke det jeg tenkte heller. Jeg tenkte vi bare skulle ned og bare gå litt, så du fikk være med.
โอ้
Du trenger ikke gå langt med Adam hver dag.
เดินลงแบบไหนวะ ดู น้องหมาพาลงไปปัดรีด
Det var fint her.
På berget, ja.
ว้าว
Han liker mountain nå, men da jeg ser, jeg ser det, da vil han gå.
นี่
Han vil gå på mountain.
น้องอาดัมพามาดู โอ้ เก่งไหมน้องอาดัมรู้จักพามาเที่ยว เรียกตาอาเตะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ขึ้นเขาลงเขา เขาเป็นหมาต้อนแกะ เขาเดินที่ชันได้
Mm.
เดินที่เฮได้ คนเดินไม่ได้ ดู ปีนป่ายเก่งหมาต้อนแกะ
Adam. Adam. <laughs> Ser han på.
ทะเลสาบตรงนี้
Godbit.
จะมีปลา
Ti. Du er så flink så du har godbit.
แซลมอนจากทะเลขึ้นมาวางไข่ที่นี่
Se her. Se her.
มันจะมีทาง เป็นลำธารเล็กๆ
Se her.
ตรงไหนไม่รู้
Du er flink.
มันจะไปออกทะเล แล้วปลาแซลมอน หน้าวางไข่จะขึ้นมาวางไข่ที่นี่ แล้วก็จะกลับลงทะเล ตามเดิมของมัน Hva heter อ่า
Vannet her.
อ่า
Oddlandsvatnet.
ทะเลสาบนี้ชื่อว่าอดเลนสวานะ ใช่ไหม ออกเสียงถูกป่ะ แหม ได้ปล่อย ได้เดินแบบไม่ต้องจูง ดีใจเปล่า อ๋อ den now I and go ut på vei.
Nei, kommer ikke på veien, går rundt vannet. Men der hun sprang nå,
Ja.
hvis hun fortsetter opp der, så kommer hun på veien og kommer bort til kirka da til slutt.
อ่า
Det bruker, det bruker jeg å sette bilen med kirka. Adam, må, må ikke gå langt ned. Altså, skal du ha godbit? Du må holde deg her, for hvis du kommer,
หมาหมามันรู้สานี่
hvis du kommer med vogna, så har vi nødt til å sette på deg bånd, skjønner du.
ถ้าเจอคนแล้วเขาไม่ให้ปล่อย แบบนี้ เดินแบบนี้คือไม่มีคน
Ja.
แต่เดี๋ยวเราต้องระวังว่ามีคนมาเราก็ต้อง เอาเชือกล่ามมันทันทีทันใด
Jeg må holde deg fire sammen for Ja. Da. Ja,
พอเรียกพอเรียกน้องอาดัมน้องอาดัมก็หยุดเลย อาดัม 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 เมื่อเรียกหยุดแล้วก็ต้องมีการให้ขนมอาดัม เมื่อเรียกน้องหยุดแล้วต้องมีการให้ขนม แบบนี้ ทะเลสาบแห่งนี้ปลาแซลมอนจะขึ้นมาวางไข่ แล้วก็
Ja.
อยู่อาศัยที่นี่
Du er flink, men,
จนถึง ปลาแซลมอน
men nå kommer vi. Nå tror jeg vil ha
ได้สองปี
Adam, Adam, godbit.
แล้วก็จะกลับไปลงทะเลเหมือนเดิม
Kom. Du skal få en godbit, og så vil jeg ha på deg båndet nå, for nå kommer vi til. Nå får ikke jeg til å se. Det er her folkene kommer til vannet, skjønner du.
ตอนนี้ต้องเอาเชือกล่ามแล้ว
Det kom to-tre stykker nå, sa du.
มีคนเดินมาข้างหน้าเสียงว่า
Men da du må snart snu og gå tilbake igjen.
นี่ที่เราเดินมา ก็เป็นสถานที่อื่นโดยฉับพลัน สนุ
Ja, du må jeg skal jo
We turn around
turn it on.
เพราะว่าไปเดินรอบไม่ไหวหรอก ถ้าเขาฝรั่งเดินคนเดียวเขาบอกว่าเขาเดินชั่วโมงหนึ่ง แต่ฉันมาด้วยนี่ฉันเดินสามชั่วโมงสงสัยยังไม่รอบเลย ถ้าแกมาคนเดียวกับหมาแกก็จะเดินรอบ หนึ่งชั่วโมง พอหมาก็เดินเก่ง
Å ja.
หมาพวยตัวกลมดิกเลยอ้าเจอเพื่อนแล้ว
Ja.
เจอเพื่อนแล้ว นี่แหละที่สถานพาหมามาเดินเที่ยว
Er det han, eller?
น้องก็จะเจอเพื่อนแบบนี้แหละโฮเวลลิฟีน
Ja, men han her tror han er tøff.
อะไร
Ja, ja.
หัน
Ja.
Ja, det er godt. Han, han er nå sikkert litt tøff òg.
กุด
<laughs>
Nei, det er bare utenpå.
Det er bare utpå, ja.
ปีนขึ้นมาเป็นหน้าผา เดี๋ยวขาลงเถอะ มันจะลงพันพลือ โอ้ขึ้นมาบนนี้สูงสูงสวยสวย สวย
Adam, vi skal tilbake, ja.
โอ้มีคนมาทำที่ไว้นั่ง
Fin.
ชม
Magna,
ฮะ
fin.
เนี่ยเมื่อเราขึ้นมาที่สูง มันจะเห็นอะไรสวยๆแบบนี้แหละ ว่า dette er and อะไร
Ja, der er han.
เป็ดวิ่งหนีไปนู่นลงทะเลไปแล้ว
For høyt her, Adam.
ไกลๆมองไม่เห็น
Vi skal ned, vi skal ned igjen. Ja.
อ๋อ
Vi skal tilbake.
ขึ้นมาสูงนี่ถ่ายวิวสวยนี่นะเดินรอบนี้ สงสัยห้าชั่วโมงจะรอบไหม แต่ฝรั่งเขาเดินชั่วโมงเดียว ฝรั่งเก่ง เพราะว่าประเทศนี้มีแต่เขา เพราะฉะนั้นฝรั่งประเทศนี้ เดินเก่งทุกคน
Ja, men Adam, det var mye skitt her.
เดินเก่งมาแต่กำเนิด
Magda,
ฮะ
kan vi gå? For det var så mye. Jeg vil ikke ha han her så her så mye skitt han smaker på. Sånn vi vil ha dem, ikke sant?
Ja. <laughs> Men hun kan være litt voldsom nå, for hun blir litt ivrig og,
Det, det er klart det.
og sånt.
Ja.
Men hun er bare sånn.
Ja. Men det, det er de nå lite grann, alle sammen.
Ja. Sjå hvor kjekk. Men dette har de godt av, vet du.
Ja, visst har de det.
Mm.
Nei, det er veldig, jeg tror det er veldig bra at de hilser på hverandre.
Ja, ja, ja.
Helse hun, veit du.
Ja. Det er det som skal det. Han er valp, så han skal jo lukte og smake på alt, da,
Ja.
Og, og hilse på alt. Så, så, sånn er det da.
ถ้าเรามาเที่ยวเราก็จะเจอหมาแบบนี้
Det var fin.
ที่เดินเที่ยวของหมากับคน
Ja.
Det er veldig fin, ja. Å, ho! Å ja, hva da ho?
Det var fin.
Ja, ja.